เอาละครับมาชมกันต่อครับผม เสียเจ รถ10 ล้อ หลังจากทำทางเสร็จสับเรียบร้อยครับ นู่นเลยครับจุดหมาย นาข้างใน ในคลิปที่แล้วเราเห็นแล้ว ที่นี่จตุรพัฒน์พิมาน101โอ้ลื่นแล้วลื่นแล้วโอ้ เดี๋ยว รถไถกันรถไถมาเกียร์ก่อน เอาไหมครับนะ เป๋แล้วเป๋แล้วเอาเป๋เป๋โอ้โอ้โอ้ เอาหนาเขาวะฮะ เดี๋ยว เจ๊ เดินหน้าเข้าไหม เดินหน้าเข้าวะ
มันจะรอดไหมล่ะ
ฮะ
มันจะรอดไหมล่ะ
หรือจะให้รถไถนำทางก่อน
เดี๋ยวผมถอยไปร่องใหม่ก็ได้
เดี๋ยวให้รถไถเขาให้รถไถเกตนิดนึง เดี๋ยวว่าที่ร่องไม้ก่อนว่าสันมา
โอ้ย เดี๋ยวขอไปป้อนสักหนึ่ง
ตายอยู่หรอกว่าอะไร
ของเขามันมีว่าขาดทอแข็งยังขาด
แต่ที่นี่ ผมมาผสมกับดินทรายนี่เนืดดีตะนายเลยนี่ เนืดแบบเอาเรื่องเลย อันนี้ ถ้าเขาแค่ผมให้บัวไปเลย บัวบ้านสั้นนะแห้ง อาบกันแกลงตกเลยปูไม้เนี่ยมันเป็นดินทราย
เอาละครับพร้อมนะครับ ไปเลย เอาเลยจวด รอดไม่รอดเอาไปแล้วครับ โอ้ ไม่รอด เรียบร้อยเรียบร้อยเอา ไม่รอดครับ รถไถเข้าเคลียร์อีกสักรอบ รอแป๊บหนึ่ง <laughs>
ไม่ได้ตรงมาเทยกมือเกิน
ผู้ใดรับสารภาพมาเดี๋ยวนี้
รับตัวมาแล้ว
เสียมอดคันนึงแล้วไปอีก
ผมแล้วคันหนึ่งเท่นี่เลย
อ้าวเสียลาบ
ไม่พายจงไว้นะว่า พอฟังนี่คิดว่ามันเขาว่าได้เดียว ไม่คิดว่าจะเท่ให้
บอที่เข้าไปที่ไงนั้น
ผมไม่ได้คิดว่าจะเท่ให้นี่ผม
<laughs>
พอฟังไปเนี่ย
ป๋าก็ได้มาพื้นน่ะ
เกือบรอดแล้วเสียเก
ลงหันเลย
เหลือนิดเดียว
ลงหันเราป่า
ตอนนี้ความหวังของหกล้ออยู่ที่เสียเจคนเดียวแล้ว <laughs>
คือลงฐานอย่างคือเก่านอกจากซากดินแห่งกับแก๊สนี่ลงไปใส่
พอดินไส้มาเขาก็ดินเขาเลยไม่มีปัญหา
ป๋าว่าจังไหนทางนี่ ในฐานะที่อาวุโสสุดนี่
ไป
มิด
<laughs>
แต่เป็นห่วงแต่เจ๊ ช่วงระหว่างข้าวเดียวนี่แหละ
บ่ ของเขาเขียวๆวะจี อ๋อ ป๋าบอกห่วงไอ้ตรงข้าวเขียวๆครับ กลัวจะไม่รอดก็จุดนั้นแหละ เอาอีกจักหน่อยอีกจักหน่อย เอาอีกจักหน่อย นี่ละของแท้
เอามาปูเลยดิเนี่ยเออไส้น่ะ
ได้เวลาเสียเจโชว์อีกแล้วเอา โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย จมเลยครับ จมแล้วเทเลย ยกล้อโชว์หรือเปล่า กลางป่าข้าวเลยเสียเจ เอาเน่าแล้วเน่าแล้ว เทดินออกก่อน ดินเหลืออยู่เยอะ โอ้ หกล้อเราหกล้อเราเอาไงดีเนี่ย มาเบิ้งมาเบิ้ง <laughs> สุดยอดเลยเสียเจ ได้ไหม วิ่งได้ไหม
ผมมาแล้วมันไม่เกินครึ่งหรอก
เดี๋ยวมันแน่นนะนี่ โอ้โหดูสิครับ ลึกลงไปประมาณ30 เซน
จากที่ รอดไหมเนี่ยเข้าข้างรอเลย
ฮะ
เข้าข้างรอเลย
เป็นไงป๋า อ้าวทีมงานมาดูด้วยกันครับ ฮะ
สิบล้อกับสมีเศร้าหมด
เศร้าโลด ยังไงก็ต้องลองเข้ามาดูละ คิวผมล่ะคิวแรก โอ้ไม่น่าจอดคันแรกเลยดูสิครับจอดคันแรกเลยโอ้โห คันสุดท้ายนี่
เอาไปเอามาเจ้าอัศวินเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้
บอกแล้วรถเป้าไว้มันยำลองให้ไหม
เอา
สีไข่กว่าเนี่ย
รถเป่ายามร่อง
บอกให้แล้ว
วิ่งวนรอบนาได้ไหม เออจัดเลย
อันไป
ทำมันทุกรูปแบบเราวันนี้
เกียร์นั่งๆเนี่ย เกียร์นั่งๆ
สบายสิ
ความหวังของพวกเราอยู่ที่พี่คนเดียวแล้ว
พี่ใหญ่ครับ
ไม่นี่งาเบิ่งหินมันคือหลายแต่มื้อนี้มันคือบ่มีหินแน่ที่กู
ฮะ
มันทางพุ่นมา
หินหยัง
หินอยู่ในนี้นะเนี่ย
เดี๋ยว
ทางพุ่นนี่หินหลายเด้อพุ่นเขาก็ไปเทพุ่น
เก็บเห็ดเพาะเก็บเห็ดเพาะ
ถ้าน้ำมันหมดแล้ว เนี่ย มันติดเท่านั้น
โอ้นั่นแน่นเด้เนาะ
โอ้
หอดบ่
ที่ว่าไปใต้ดินนี่
นั่นละบ่ฮอดเพิ่นยังว่า
ไปรอเข้ามา จอดเลี้ยงกันที่นี่แหละ
คันแรกครับคันแรก
ตีไปมั้ย
เดี๋ยวให้สิบล้อออกไปก่อน
ให้เราอ้อมบ่
ให้เราออกบอกพี่ได้
อ้อมบ่คุณมั้ง
อ้อมออกป้องนั่นน่ะ
ต้องที่จอป้องหน่อย
มันออกได้บ่นั่นป้องนั่น
ป้องนี่บ่
ป๋า ป๋า ทางนั้นออกได้บ่ ทางนั้นออกได้บ่
ออกได้บ่ทางนั่นน่ะ บ่ดี ฮะ
แต่แล้วเรียนไปเรียนกลับผมรู้
ลงมาตายแล้ว
แน่นบ่
เสียงลงไป
ลงเสียงเล่นบ่
เสียงลง
ไปแล้วครับ ตอนนี้ป๋าศูนย์กำลังไปดูเป็นยังไงป๋า ป๋าเป็นไง ฟังนี่บ่เป็นหยังเนาะโอเคโอเคข่อยเสื้อเจ้าข่อยมาทางนี้ละ
อ้าว
เด้อคือว่าเด้อม่วนมาแจเดียว
เออป๋าไปเขามาพร้อมกันเลยมา โอเค งั้นรออยู่นี่ รออยู่นี่
ตรงนี้
ฮะ อีหลีบ่ป๋า <laughs> เว้าลาวโลด <laughs> สำหรับพี่ใหญ่ครับ จบไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาดูน้องเล็กอย่างหกล้อพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ